ลูกอมเนี่ยใครเขากินแล้วเคี้ยวได้ติดคอกันวะเออนี่เดี๋ยววันนี้นะแมนยูพี่จะสอนให้ดูนะครับว่าการกินทอฟฟี่เนี่ยเคี้ยวยังไงเนี่ยให้มันอร่อยให้มันกลืนลงคอแบบไม่ติดคอเคี้ยวให้ละเอียดกัดให้เม็ดเนี่ยมันแตกเลยเดี๋ยวทำให้ดูมีคนบอกว่าเฮ้ยจานกดดันนะมาเจอจังหวะทอฟฟี่จังหวะนี้ด้วยทอฟฟี่เนี่ยเขาโดนตัดสิบแต้มอาจจะทำให้ทอฟฟี่เนี่ยนะฮะเล่นเต็มที่ใส่เต็มแบบแมนยูพี่จะบอกให้ตรงนี้นะมึงใส่มาเลยมึงเทให้หมดหน้าตักเลยนะพวกกูรอกันอยู่กูอยากเจอแบบเต็มเต็มอะตัวแบบเต็มเต็มอะไม่อยากให้แบบว่าเอเวอร์ตันมาแบบหงอยเศร้าซึมที่แบบโดนตัดแต้มแล้วแบบห่อเหี่ยวจิตใจแล้วไม่มีกระจิตกระใจเล่นกับแมนยูพี่ไม่อยากเจออารมณ์นั้นครับพี่อยากเจออารมณ์แบบว่ามึงอยากได้แต้มจากพี่อะและเองแบบใส่เต็มกับพี่อะพี่อยากแบบเองแบบจัดเต็มแบบเต็มระบบใส่พี่อะพี่อยากเจอแบบนั้นอะเพราะอะไรพี่จัดบทขยี้มีคนเขาบอกว่าอ่อนสยบแข็งฮะแต่พี่อะอยากให้เองแข็งมาแต่พวกพี่จะทำไงรู้ไหมฮะพี่จะไม่อ่อนสยบแข็งนะแต่พวกพี่อะดูปากพี่อะจะแข็งกว่าเองว่ะเฮ้ยพี่จะแข็งกว่าพี่จะเคี้ยวพี่จะกลืนให้ละเอียดเลย นะครับผมนะและที่สำคัญนะเพื่อไม่เป็นการให้เด็กน้อนๆหนูๆนะครับลิเวอร์พูลเสียใจเพราะอะไรเขาสาดตัดแต้มให้เราเขาสาดตัดแต้มให้แมนยูอย่างนี้นะครับเสมอกับซิตี้นะแบ่งไปคนละแต้มหมายความว่าเยี่ยงไรหมายความว่าวันนี้แมนยูชนะทอฟฟี่สีน้ำเงินคาบ้านนะแมนยูจะขึ้นไปจี้ซิตี้ห้าแต้มทันทีเฮ้ยเฮ้ยมายังไงอะมาแบบเงียบๆเลยอะเฮ้ยฟอร์มไม่สวยทรงไม่สวยเฮ้ยแต่แต้มมึงเก็บเรื่อยๆเลยว่ะแมนยูมึงนี่เน้นแต้มนี่หว่าเฮ้ยก็พี่บอกแล้วไงช่วงเนี้ยทรงพี่ไม่เน้นพี่เน้นแต้มและที่สำคัญนะน้อนๆเนี่ยก็เหมือนตัดแต้มตัวเองให้ด้วยนะครับเหมือนสะดุดรอนะรอพี่ชายแสนดีคนนี้นะครับขึ้นไปจี้หรือขึ้นไปพร้อมที่จะแซงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่เปิดประตูรอแล้วมาครับพี่ชาย เหลือกี่แต้มถ้าชนะนัดนี้เหลือสี่แต้มว้ายนิดเดียวเองนะนี่จ่อตูดเลยนะเนี่ยติดนี่เอาง่ายนะถ้าเปรียบเทียบเป็นคนนะเองนะเป็นลิเวอร์พูลยืนอยู่ตรงเนี้ยส่วนพี่แมนยูเนี่ยมาติดตูดเองแล้วนะ ขอบใจน้องชายขอบใจน้องรักที่แสนดีเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดให้แบบอย่างงามเลยนะทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยมาเพื่อไม่ให้พวกเอ็มผิดหวังเพราะพี่รู้นะครับว่าพวกเองเนี่ยคงไม่ไปเชียร์ทอฟฟี่สีน้ำเงินกันแน่เพราะอะไรเองคงไม่ไปทำอย่างนั้นเพราะทอฟฟี่สีน้ำเงินเนี่ยเขาเป็นอริร่วมเมืองกับเองใช่ป่ะจะไปเชียร์ทอฟฟี่มันก็ดูกระไรแปลกๆใช่ป่ะเหมือนพวกพี่เมื่อวานพวกพี่จะไปเชียร์ซิตี้มันก็ดูแปลกๆไงเข้าใจไหมไม่ร่วมเมืองจะไปเชียร์ได้ยังไงนะอย่างน้อยๆเออก็เชียร์น้องชายก็ยังดีวะเหมือนวันนี้เองก็แบบเฮ้ยกูจะไปเชียร์ทอฟฟี่มันก็กระดากว่ะแม่งให้กูเชียร์พี่ชายกูดีกว่าแมนยู เอาเอาว่ะวันนี้นะครับพี่น้องนะฮะน้องชายเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยเสมอซิตี้ นะครับส่วนวันนี้พี่จะชนะทอฟฟี่เราจะต้องได้ผลการแข่งขันที่ดีเอ็งเหมอซิตี้ได้ก็เก่งแล้วนะครับนะโดนบุกทั้งเกมโดนกดทั้งเกมเอ็งโต้ทีเดียวได้เลยปุ้งนะครับก็ถือว่าตัวเราไปได้ครับเอ็งทำได้ดีเอ็งยันไว้ได้เอ็งแบ่งแต้มเอ็งตัดแต้มซิตี้ตัดเรือตัดแต้ม